เออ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 ฉันแข็งแกร่ง
เออไม่เป็นไรหรอกเพื่อน
เออตบมือกันอืมไปไฮไฟ อย่าทำลายอินเทอร์เน็ต
ใช่เพื่อนทำลายอินเทอร์เน็ตไปเลย
เออจัดการ Angry Bird หมดเลยนะเพื่อน
ได้เลย
โอ้ย
ไม่น่า
ไม่ฉันตาย
ไม่
Help me please
มันกำลังมาเลย
เออเป็นยังไงล่ะ
เก่งมาก
บีบคอให้ตายเลยเฮ้อ อืมฉันต้องทำประดิษฐ์อะไรที่มันแข็งแกร่งกว่านี้อ่ะฮะ
อืมเปิดประตูสิอืมเออ
ฉันจะทำประดิษฐ์อะไรที่มันแข็งแกร่งกว่านี้ฮะฮะฮะที่มัน
Dark Lord ทำอะไรอยู่อะ ฮะ
แข็งแกร่งมากอย่างเช่นวิลล่าบอทที่ฉันกำลังจะ
เออ Dark Lord กำลังสร้างอาวุธพิเศษใช่ไหมเนี่ยอ๋ออะไรอ่ะ
ทำขึ้นมา โอ้โห นี่คือการแผนการร้ายที่ ทำ ที่ฉันจะทำลายอินเทอร์เน็ตให้พังยับเลยเออเออ
เออ เออทำอะไรอ่ะ Dark Lord
เออเออ
ยังไม่เข้าใจอะฮะ
อีอ่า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 อีเฮ้ยหวัดดีซูเซนวันมาดูนี่สิดูฉันทำผลงานพิเศษด้วยล่ะนี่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 อย่างงี้เอออย่างงี้นี่ฉันได้นี่มาแล้วใช่ไหมพอจิ้มทีนึงก็จะ หายสลายให้ตูนี่อย่างเงี้ย เฮ้อจัดการมันเลยพวกพ่อโอ้โหเป็นยังไงล่ะพวกคนกาก ไม่ ไม่จริงเอาหายไปไหน
อืมอืมใส่ไปเลยวิลล่าบอร์ดคอมเมเดชั่นติ๊ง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  ฮ่าแล้วต่อไปเตรียมยิงเล็งเป้าหมายก่อน เอาไหนดีเอาตรงไหนดีก่อนนะ ตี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 เออเอาตรงนี้เลยละกันฮ่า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 ได้เวลากด
ไม่ให้ไม่ให้กดเอออย่าเลยดีกว่านะ
ทำไมอ่ะ
เอออย่าเลยดีกว่าไม่เอานะเอานะไม่เอานะ
เอ้ยฉันจะกดอ่ะ
ไม่อย่า
ฉันจะกดเออก็ได้
ฉันจะกด เอออย่าติง
เฮ้ยอย่างงี้เอางี้ใช่ไหมอี
เออแกไงอ่ะแกไงไป เออเอาไงดีเอ้ยต่อยอิงอิงเอ้ยเตะเตะเอ้ยกระโดดเตะนี่พลังเอออิงพลังไฟเออ ไม่อย่ากด
เฮ้ฉันจะกด
อย่าเชียว
นะ อย่าปี๊บ กา
เออ ไม่ได้เหรอ อาลันเออ อ่าอือเอ้ยเนี่ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยว่าอะไรเนี่ยอะไรวะว้า อ้าวโอ้ย เออไม่ได้ไม่ได้ฉันต้องไปช่วย เอ้ยอ้า อีบินเออเออเออฉันต้องตามมันให้ทันก่อนที่มันจะไปถึง ย่า อุ้ยโอ้ยเปิดเปิดเปิด อ่าหายไฟเหรอ นี่เน่นี่เน่อ่าอ่าฮะ เอออะไรอ่ะ เฮ้ยอ่าทำไมอุณหภูมิร้อนขนาดนี้ฮะ เฮ้ย เอฟวิลล่าบอร์ดเหรอ เออเออต้องเข้าไปให้ได้อ่ะ เออไปได้แล้วฮือฮือฉันจะต้องไปคอมมันให้ได้ฉันจะไปอ้าวโอ้ยอีกแล้วเอ้ย เอาอีกแล้ว เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าอย่าเอออืออือไม่ไม่ไม่
ใครก็ได้ช่วยด้วยแมงมุมพิการสี่ขากำลังจะกินพวกเรา
ลงไปด้วย ไม่ เออแค่นั้นมันไม่พอมันต้องใช้แรงมากกว่านั้นเออเชีย อย่านะอย่า อะไรอ่ะ เฮ้ยเออเออ เออ เออใครอ่ะเออนายชู้ไหวเหรอ มาไอแมงมุมพิการสีขา ย่า เฮ้ยเหนื่อยจริงเลยสู้กับแมงมุมบ้านั่นนะโอ้โห โคตรเหนื่อย
เออ เราคิดว่าเขาจะไปไหนอ่ะ
เออฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะเออดูเข้าไปก่อนแล้วกันว่าเขาจะไปไหนอ่ะเออโอ้เขาหายไปแล้วแต่ว่าเฮ้ยสว่างมากอ้าแสบตา เออ เออต้องรีบไป
ใครก็ได้
เฮ้ยมาถึงแล้ว ฮีเปิดประตู
อืม
อ่ะ
เฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอ
เอ้ย เฮ้ยโอ้จัดการเออพลังต่อยอื้อ
โอ้ยฝากไว้ก่อนเถอะ
โอ้
เอ้ยอ้าว พลังไฟ โอ้ย อีเออต้องรีบไปรีบหนีไปก่อนเออเออโอ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยเอออะอะไรอ้าเอ้ยตายซะอี โอ้ยเออ ปล่อยพลังไฟรัวๆว้าย
เออหลบได้ทุกนัดเว้ยอี เอ้ย ว้าวโอ้ยโอ้ยตายตายตาย อ้ายอ้ายอีจะไม่บอกเว้ยเฮ้ยตายซะฉันโมโหนายมาก
เล่นเกินเหนื่อยแม่
เอออะไรอ่ะเออเออ ไหนขอดูหน่อยสิโอ้
มาไหนอ่ะฮะ อะไรน่ะ
อะเออเดินไปเปิดบ้านมันดีกว่าเออเฮ้ยมีอะไรบ้างไหมขอหาดูก่อนสิ
เออใช่มีอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรเนี่ยน่าดูจังหืมไปเดทกันไหมเพื่อน
โอ้อะไรอ่ะเออไอเขียวทำอะไรอ่ะ
เออฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะอ่า
โอ้ยางอะไรเนี่ยน่าเล่นจังเลย
อีดอีด
โอ้ไม่ไม่
ไอ้เผลอกด
โอ้ยอะไรเนี่ย
อี โอ้ยเออเออโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตาย
อ้าว
เฮ้ยตาย
ว้าวตายไอ้โอ้ยหลบจ้าว้าว ว้าวว้าวโอ้อะไรเนี่ยว้าวโอ้เออเออเออเอ้ยนี่เนี่ยเอออ่ะไอ้ไอ้อุ้ย ตายไปอี อ้า โอ้ โอ้อ้าว
อะไรเนี่ยนี่ดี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 
อ้าวโอ้ยโอ้อ้าวอีโอ้อ้าวโอ้ยไม่ถนัดนะโอ้ยเออเออเอออี อ้า
อีโอ้ยอีอ่ะพิมพ์พิมพ์พิมพ์อะไรอะไรดูเหรอ
อ้าโอ้ยโอ้ยอีต่อยโอ้โอ้ อ้าวโอ้ อี อ้าวนี่เนี่ยอันนี้เนี่ยที่คอดาวโอ้ย เลเซอร์โอ้ยโอ้ย
อะไรเนี่ยพลังไฟ
เออเดือ อ้าโอ้ อ้า อ้าวอ้าว อะไรเนี่ยป้า
ได้เวลากลับแล้วสินะ เออเออ
เอ้ยไม่รีบไปซ่อนเร็ว
เฮ้ยโมโหเว้ย เปิดประตูแบบแรง โมโห กดเปิดปิดแบบแป๊บอืมเอายางมา
นี่นี่
โอ้ยไม่นะไม่ไม่จริงเออมันทำไมมีลำแสงแบบนั้น พลังของฉันเข้าที่แล้ว เอออะไรเนี่ย มาต่อยกับฉันต่อไหมล่ะเออมาดิ
นี่นะโอ้โอ้อ้าวอ้าวเอ้ยแรงวิ่งนี่เออหลบแบบดิจิตอลนี่ตบต่อยนี่โยนโอ้ยเอ้ยเอ้ย
นี่พลังเลเซอร์นอน
เอาโอ้ยโอ้ยไอ้นอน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 จะโดนโอ้ยนอนปักทอง
เออมันนี่เออนอนได้กิน
อ้าปิ้ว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 โอ้ยอ้าเออ นอนปักเต็มเลย
นี่แน่นี่ต่อยนี่ลงน้ำไปเลย
โอ้โห น่าดูมากอะเอ้ยทำไงดีทำไงดีเออต้อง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 เรียกอารันไหมเออคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์เออเออเออ
เนี่ยอันนี้เรียกอารันมาช่วยไหมอะ
เออเออต้องต้องปั๊มปั๊มเนี่ยมันนี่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 มาตัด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 
อย่างนี้เลยอืม
นี่นี่อะไรใกล้จะเสร็จแล้วนะ
อ่ะโอ้ใกล้เสร็จแล้วเหรอเนี่ยโอ้โห เจ๋งเป้งเลย โอ้โห
ขอบคุณนะ อ่างั้นขอบอกก่อนละกันนะว่าคลิปวิดีโอนี้ยังยังต้องใช้เวลาทำอีกภาคสามอีกนะครับ โอเคนะครับแค่นี้แหละ บ๊ายบาย